อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์มีคำถามมายังเช็คสามข้อนะคะ มุมมองของชะรีอะห์ต่อผู้ที่ผิดหลังให้กฎหมายอิสลามนั้นอย่างไรบ้างคะ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وعلى من والاه ونصلي ونسلم على عبدك ورسولك محمد صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ได้มีพี่น้องนะครับได้ถามมาอย่างห้องสมุดเป็นจำนวนมาก อยากจะให้ทางห้องสมุดได้ชี้แจงกับเหตุการณ์สำคัญในปัจจุบันนี้ ที่ได้มี นิสิตนักศึกษา นะครับ ได้ ทำ เฟรชม็อบนะครับแล้วก็มีจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับที่ได้ไปร่วมกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ซึ่ง ได้ถามมายังห้องสมุดและก็ห้องสมุดก็ติดต่อข้าพเจ้ามาให้ข้าพเจ้าได้มาช่วยตอบปัญหาสำคัญนี้นะครับก่อนอื่นนั้นท่านพี่น้องอยากจะขอ ฝากความคิดถึงและ ฝากดูอาจาก ห้องสมุดนะครับ พวกเราทุกๆคนมายังพี่น้องนิสิตนักศึกษาเยาวชนที่กำลังเติบโตมาท่ามกลางแห่งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในโลกปัจจุบันนี้ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่น่าเสียใจและก็ เหตุการณ์ต่างๆที่มัน ไม่น่าที่จะเกิดนะครับแต่ทีนี้ก็เป็นไปตามความพระประสงค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องคำถามแรกนะครับเมื่อกี้ถามถามถามว่าไงนะครับ
มุมมองของชะรีอะห์ต่อผู้ที่ผิดหลังให้กฎหมายอิสลามนั้นอย่างไรบ้างคะเชค
อ๋ออินชาอัลลอฮ์ครับคืออันดับแรกนะครับท่านพี่น้องมุสลิม และเยาวชน และก็นิสิตนักศึกษาทุกๆท่านที่กำลังร่วมรับชมรายการไลฟ์สดของทางห้องสมุดนี้ครั้งนี้ คือ เดิมๆแล้วเนี่ยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในฐานะที่พระองค์เป็นผู้ที่วางชริอะห์ให้กับศาสนาอิสลามเป็นผู้ที่วางกฎหมายวาง ธรรมาธิปกฎหมายธรรมะ ธรรมะแล้วให้การมีการปกครองระบบธรรมาธิปไตยให้กับบรรดานะครับบรรดาพี่น้อง ประชาชาติของศาสนาอิสลามทั้งหมดโลกนี้ในฐานะที่พระองค์เป็นผู้ที่วางกฎหมายนี้ฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อพระองค์เป็นผู้ที่วางกฎหมายนี้ให้กับพวกเราแล้วเนี่ยก็แสดงว่าพระองค์เท่านั้นที่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินพระองค์เท่านั้นที่มีสิทธิ์ที่จะครอบครองในเรื่องของปัญหาต่างๆที่มนุษย์ได้เกิดข้อพิพาทไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวเรื่องการเมืองเรื่องสังคมต่างๆทีนี้เนี่ยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในโองการของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงถามมา อะฟะฮุกมุลญาฮิลียะติ ยะบฆูนวะมันอะฮซะนะ มินัลลอฮิฮุกมันลิกอมิยูกินูน ในโองการนี้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง ย้อนถามมนุษย์ในเชิงเป็นอิสติฟฮาม อิสติงการคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ถามพร้อมด้วยไปคำถามที่ปฏิเสธว่ามันจะมีฮุกมอันใด ฮุกมในเรื่องของอ่าอ่าในใน หรือว่าพวกเขาคิดว่าฮุกมของพวก ฮุกมของอ่าพวกที่อ่ายาฮิลียะคือในยุคงมงายนั้น มันจะดีและประเสริฐไปยิ่งกว่า กฎหมายหรือข้อตัดสินชี้ขาดขององค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันจะเป็นไปได้ไหมฉะนั้นแล้วเนี่ยคำถามนี้เป็นคำถามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ถามมายังมนุษย์ว่ามันเป็นไปไม่ได้โดยเด็ดขาดว่าคนที่จะตัดสินคนที่จะชี้ขาดในเรื่องอปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นคอลิกเป็นผู้ที่สร้างมวลมนุษย์นะครับขึ้นมาในโลกดุนยานี้นะครับในประเด็นต่อมาท่านพี่น้ององค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ในโองการของพระองค์ว่าฟะลาวะร็อบบิกะลายุมินูนะฮัตตายุฮักกิมุกะฟีมาชะญะรบัยนะฮุม พวกเขาเหล่านั้นจะยังไม่เป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอันขาดจนกว่าพวกเขาเหล่านั้นจะศรัทธาในสิ่งที่พระองค์หรือจะศรัทธาและหรือจะมอบการตัดสินชี้ขาดปัญหา ที่มีประเด็นการทะเลาะเบาะแว้งในหมู่พวกเขาคืนไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น จากสองโองการนี้พี่น้องจากสองโองการนี้ท่าน รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบายไว้ในอัลหะดีษซึ่งเป็นหะดีษนะครับอันนี้ผมอยากจะขอ เตือนมายังเยาวชนและ พี่น้องมุสลิมและนิสิตนักศึกษาที่กำลังร่วม ทำแฟลชม็อบในตอนนี้ให้กับรัฐบาลนะครับ ซึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในการอธิบายโองการนี้ซึ่งเป็นหะดีษซอฮีฮ์ท่านรอซูลุลลอฮ์อะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามได้กล่าวว่า มาฮะกะมะกอมุนบิฆอยริมาอันซะลัลลอฮ์อิลลาวะกะอะบะซะฮุม บัยนะฮุม ไม่มีกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดความหมายของหะดีษนะครับว่าไม่มีกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดที่เขาจะฮุกมชี้ขาดตัดสินปัญหาในเรื่องหนึ่งเรื่องใดนะครับโดยใช้ ฮุกมหรือข้อชี้ขาดตัดสินปัญหานั้น ไปยังอื่นอัลลอฮ์อื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิลลาวะกะอะบะซุฮุม บัยนะฮุมเว้นแต่ว่าเขาจะต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน นี่คือผลที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้กับพวกเราไงท่านพี่น้องมุสลิมว่าการที่เราใช้ฮุกมอันอื่นหรือข้อชี้ขาดอันอื่น ไปจาก ศาสนาของอิสลามไปจากชะรีอะห์ของอิสลามนั้นแน่นอนอิลลาวะกะบะซุฮุมบัยนะฮุมมันจะต้องเกิดการข้อทะเลาะเบาะแว้งและมันจริงไหมท่านพี่น้องตอนนี้ เนื้อเรื่องของอ่าอ่าในวันนี้ที่บรรดานิสิตนักศึกษาและพี่น้องมุสลิมบางกลุ่มได้ไปร่วมอ่าแฟลชม็อบที่ต่อต้านรัฐบาลนะครับในขณะนี้ หรือไม่พอใจต่อการตัดสินฮุกกลมของอ่าอ่าระบอบอ่าหลักธรรมนูญนะครับหรือของอ่าอ่าตุลาการของประเทศไทย ก็เลยเกิดความอ่า ปัญหานี้เกิดขึ้นในการตัดสินปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนะครับยุบพรรคยุบยุบพวกยุบอะไรต่างๆเหล่านั้นฉะนั้นแล้วท่านพี่น้องนะครับในประเด็นนี้นั้นท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรได้กล่าวไว้ในหนังสือบิดาอัลบิดายะวันนิฮายะว่านะครับมันตะรกะอัชรอันมุฮกัมอันมุนัซซัลอะลามุฮัมมัดอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลาม ใครก็ตามอิบนุกะซีรบอกว่าจากโองการนี้ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามว่าจะมีฮุกกลมที่มันดีไปกว่าฮุกกลมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันนั้นหรือนอกจากฮุกกลมนั้นจะเป็นฮุกกลมของความงมงายเท่านั้นคือข้อตัดสินทางความงมงายทีนี้อิบนุกะซีรจึงได้อธิบายในโองการนี้ว่ามันตะรกะอัชร อันมุฮกัมอันมุนัซซัลใครก็ตามที่ทิ้งชะรีอะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ถูกประทานมายังท่านนบีอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามนะครับอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามวะตะฮากะมะอิลาฆอยริฮิมินมินมินัชชะรออิ อันนาซิคะแล้วหันไปพึ่งกฎหมายอื่นมาตัดสิน นะหันไปพึ่งกฎหมายอื่นและหันไปพึ่งการข้อชี้ขาดอื่นมาตัดสินนั้น ท่านอิบนุกะซีรบอกว่าอาฮุกกลมนี้ข้อชี้ขาดนี้สำหรับคนที่เป็นมุสลิมและนับถือศาสนานี้ถือว่าเขานั้นได้เป็นผู้ปฏิเสธเป็นกาเฟรแบบเรียบร้อย นะครับในโองการนี้ฉะนั้นท่านพี่น้องนะครับ จากโองการนี้เราจะทราบได้ดีว่าเราจะทราบได้ดีว่านะครับการฮุกกลมไปยังชะรีอะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้พวกเราทุกคนนั้นที่เป็นนักศึกษานิสิตนักศึกษาและเป็นเยาวชนในวันนี้นะครับได้ตระหนักได้ตระหนักได้ให้เราทุกคนนั้นนะครับได้กลับมาจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้หวนกลับมาสู่ศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าสิ่งที่เรากระทำนั้นมันมีอะไรข้อตัดสินชี้ขาดอะไรศาสนาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ตรงจุดไหนนะครับฉะนั้นพี่น้องนะครับ เราจะเห็นได้ว่า นะครับ ขั้นตอนของการที่นักศึกษาหรือใครคนหนึ่งคนใดมุสลิมคนหนึ่งคนใดมีคนถามมาผมมาอย่างมากมายว่าศาสนาอิสลามมีข้อ ตัดสินชี้ขาดยังไงมั่งเกี่ยวกับประเด็นนะครับเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะครับได้ประทานชะรีอะห์มาให้กับพวกเราประทานฮุกกลมข้อตัดสินชี้ขาดปัญหาศาสนา ซึ่งถือว่าเป็น ธรรมาธิปไตย เล่มหนึ่งที่มุสลิมทุกคนจะต้องเคารพนั่นก็คือพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะในศาสนานี้เป็นสิ่งที่แปลกมีทั้งนะครับ ในคัมภีร์เล่มนี้เป็นทั้งระบอบธรรมาธิปไตยที่ปกครองกับชีวิตของมุสลิมและเป็นทั้งนะครับเป็นทั้งคัมภีร์ที่ให้พวกเรานั้นได้อ่านในทุกโอกาสของชีวิตของคนที่เป็นมุสลิมฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับท่านพี่น้อง คนคนหนึ่งอาจจะถามว่าถ้าหากว่า เรามองเห็นว่าเราก็จะเอาเอากฎหมายของบ้านเมืองเนี่ยแล้วเราก็จะเอากฎหมายของศาสนาอิสลามนี่แหละคือเอาเอาทั้งคัมภีร์และเอาทั้งระบอบการปกครองของบ้านเมืองอ่าหนึ่งอันใดเป็นกฎหมายของจะเขาเรียกว่าเป็นกฎประเทศของประเทศแต่ละประเทศอันนี้จะได้ไหมอันนี้แน่นอนและเขาก็ถามต่อไปว่า แต่เรามองเห็นว่ากฎหมายของอ่าสากลเนี่ยดีกว่ากฎหมายของอิสลาม ซึ่งมันดีกว่าและประเสริฐกว่าศาสนาอิสลามอันนี้แน่นอนถือว่าเป็นการกุฟรกุฟรอักบัรเลยทีเดียวนะครับอันนี้ต้องต้องเรียกว่ามันเป็นเรื่องอันตรายนะครับพี่น้องถือว่าต้องออกจากศาสนาอิสลามเลยนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นผู้ปฏิเสธทันทีต่อจริยะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประเด็นต่อมามีคนบอกว่านะครับมีคนอ่าตรงนี้ มีมีคนนะครับอ่าถามมานะครับอ่าว่าถ้าหากว่าคนคนหนึ่งเนี่ยบอกว่าอ่ากฎหมายในศาสนาอิสลามเนี่ยเราก็ใช้ฮุกกลมของชะรีอะห์นี่แหละแต่ในขณะเดียวกันนะ ฮุกกลมของศาสนาบ้านเมืองนั้นก็อนุญาตให้ทำได้แต่ฮุกกลมของชะรีอะห์นะมันก็ ถือว่าใช้ได้ไม่ใช่เหรอ แต่ศาสนาอิสลามก็ใช้ได้แต่เราก็จะเอาศาสนาเอาเอาฮุกกลมของ ของ บ้านเมืองมาตัดสินอันนี้ก็ถือว่าเป็น กุฟรกุฟรอักบัรเช่นเดียวกันถือว่าเป็นผู้ปฏิเสธอย่างใหญ่หลวงต่อศาสนาอิสลามครับท่านพี่น้องประเด็นประเด็นมันเป็นประเด็นที่อันตรายนะครับผมอยากจะขอชี้แจงตรงนี้ว่าเป็นประเด็นที่อันตรายมากเพราะว่าถ้าเราไม่ ศึกษาเจาะลึกอย่างแท้จริงเนี่ยเราก็จะผิดพลาดไปเข้าสู่ขบวนการของที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตัดสินเอาไว้ในโองการของพระองค์นะครับท่านพี่น้องประเด็นต่อมาท่านพี่น้องถ้าหากว่าคนคนหนึ่งกล่าวว่านะครับคนคนหนึ่งเนี่ยกล่าวว่า เอ่อเราจะขอตัดสินด้วยกับกฎหมายอของบ้านเมืองนี่แหละจะเอากฎหมายบ้านเมืองนี่แหละและในขณะเดียวกันเราก็จะเอาชะรีอะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเอากฎหมายของที่เป็นในด้านคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่เราเชื่อว่าคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประเสริฐกว่าแต่เราก็จะขอตัดสินกับกฎหมายของบ้านเมืองไปด้วยนะอันนี้แน่นอนได้ไหมน้องอันนี้ก็ถือว่าเป็นอ่าถือว่าเป็นอ่าเป็นผู้ปฏิเสธอย่างใหญ่หลวงเช่นเดียวกุฟรอักบัรเช่นเดียวกันนะครับทีนี้นะพี่น้องประเด็นมันมีอยู่ว่า นะครับในบางในในบางกรณีนะครับในบางกรณีที่อ่าประเทศแต่ละประเทศมันมีกฎหมายเขาเรียกกฎหมายทางด้านกระทรวงหรือทางด้านการปฏิบัติงานต่างๆหรือจะออกมาต่อสู้หรือจะออกมากระทำเพื่อสิ่งหนึ่งใดนั้น ได้ในกรณีเดียวเท่านั้นก็คือเพื่อศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่ออะไรท่านพี่น้องเพื่อดำรงไว้ซึ่งให้ศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสูงส่งดำรงไว้ซึ่งรักษาศาสนาของพระองค์รักษาชีวิตพี่น้องมุสลิมรักษาผลประโยชน์ต่างๆของศาสนานี้เท่านั้นแต่การกระทำอื่นนั้นไม่เป็นที่อนุญาตโดยเด็ดขาดนะครับท่านพี่น้องฉะนั้นแล้วเนี่ยนะเราจะเห็นได้ว่าชีวิตของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่กับมวลบรรดามหาอัครสาวกทั้งหลายท่านนบีของเรานั้นนะครับท่านนบีของเรานั้น ท่านเองไม่ได้เคยสั่งสอนให้กับบรรดาซอฮาบะห์นะหรือชีวิตของบรรดาอัสลาฟุสซอละห์คือบรรพชนยุคแรกในศาสนาอิสลามในยุคสองร้อยปีสามร้อยปีแรกนะพวกเขาเหล่านั้นนะครับท่านพี่น้องอย่าลืมนะครับว่าพวกเขาไม่เคยที่จะอะไร สั่งสอนกันในเรื่องของการออกเดินประท้วงหรือก่อม็อบอ่าหรืออ่าทำอันตรายหรือจับจ้วงหรือจะเป็นการสร้างภาพหรือสร้างเหตุการณ์อะไรต่างๆให้กับบ้านเมืองในยุคของท่านนบีนบีไม่เคยสั่งสอนให้กับชีวิตพวกเขาที่ต้องมาดำเนินชีวิตกันแบบนี้ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะ จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ตระหนักอีกอย่างหนึ่งว่า ชีวิตนบีของเราและก็บรรดาซอฮาบะห์พวกเขาไม่ได้ปฏิบัติในสิ่งที่พวกเรากำลังปฏิบัติในตอนนี้ฉะนั้นแล้วหวังจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับท่านพี่น้องนิสิตนักศึกษาและเยาวชนที่ กำลังออกมาต่อต้านประท้วงรัฐบาลหรือแสดงพฤติกรรมอันหนึ่งอันใดซึ่งมันขัดต่อหลักการศาสนาอิสลามส่วนจะถูกต้องจะอะไรในในในตามกฎหมายอื่นนั้นไอเราก็ไม่ ไม่ได้จะก้าวก่ายไปในเรื่องอื่นแต่ ให้พึงรู้ไว้เถิดว่าการกระทำของพวกท่านนี้ในขณะนี้นั้นมันเป็นสิ่งที่ผิด ต่อหลักการศาสนาอิสลามผิดอย่างร้ายแรงผิดในเรื่องของวาระและบะเราะการให้ความรักและการให้ความเกลียดชังในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกด้วยเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่ ฉะนั้นนะเราเราจึงอยากจะขออ่านี้ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอกองค์อัลลอฮฺผู้อภิบาลแห่งสากลโลกได้ประทานความสำเร็จได้ประทานชีวิตอันที่ดีให้กับพวกท่านหลังจากที่จบ การศึกษาและได้ร่ำเรียนมาออกจากมหาวิทยาลัยเพื่อที่ได้แสวงหาริสกีนำความรู้เหล่านี้นำวิชาการเหล่านี้ไปแสวงหาริสกีไปเลี้ยงชีพเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวภายในภาคหน้าต่อไปนะครับในวันนี้จึงขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะลากุมมินกุลซัมบินฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม